โค้ชครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ เป็นวันที่ แย่วันหนึ่งนะก็เป็นเกมที่แพ้นะครับ หลังจากเรารู้ผลของทีมอื่นมามันก็ทำให้สภาพจิตใจเรา drop ไปนิดนึงนะครับแต่ก็ต้องชื่นชมเด็กๆที่ยังมีสปิริตนะครับเล่นเต็มร้อยแต่ด้วยสภาพสนามด้วยสภาพอากาศอะไรหลายๆอย่างทำให้ เป็นปัจจัยที่ทำให้เราพ่ายแพ้วันนี้
จุดอะไรที่ว่าทำให้แพ้วันนี้ครับ
ก็น่าจะเป็น ความร้อนนะฮะเรายังไม่ชินกับสภาพอากาศร้อนขนาดนี้นะครับร้อนร้อนร้อนมากๆนะครับแล้วก็ เราบอลกับพื้นนะครับสภาพสนามอาจจะมีค่อนข้างที่จะขรุขระนิดนึงนะครับทำให้เราบิวบอลไม่ได้นะครับต้องชื่นชมทางเมืองกาญจน์นะครับที่ว่ามีทีเด็ดในเรื่องของลูกกลางอากาศว่าเขามาจากลูก set piece สองลูกนะครับนอกจากโยนข้ามคานแล้วก็ทำให้เราเสียประตูแต่ก็ชื่นชมเด็กๆนะ ที่มีสปิริตตีไข่แตกแล้วก็ช่วง5 ทีสุดท้ายช่วงท้ายเกมนะเราก็พยายามเกมบุกเพื่อหวังประตูตีเสมอครับแต่ก็ทำไม่ได้
เกมสุดท้ายในบ้านกับคัสตอมนี่คาดหวังว่ายังไงบ้างครับ
มันต้องชนะอย่างเดียวนะมันเกมสุดท้ายแล้วก็เล่นใน สนาม700 ปีต่อหน้าแฟนบอลนะครับก็ ต้องทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
อยากฝากอะไรถึงแฟนบอลที่ตามมาเชียร์วันนี้บ้างครับ
ก็ต้อง ขอโทษนะก็ต้องขอโทษก่อนว่าผลการแข่งขันไม่เป็นใจเราพ่ายแพ้ในเกมนี้แต่ ก็อย่างที่บอกไปว่าเด็กๆทุกคนเต็ม100%นะแม้ว่าจะได้ลุ้นหรือไม่ได้ลุ้นเด็กๆทุกคนแล้วก็สตาฟทุกคนเต็ม100%ทุกคน อยากจะขอ เชิญชวนนะครับแมตช์สุดท้ายก็อยากให้เข้ามาดูในบ้านกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเป็นแมตช์สุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับก็อยากให้ มาให้กำลังใจนักกีฬาทุกคน
ครับ